เหมือนเดิมนะคะท่าบริหารเนี่ยนะคะเราต้องอาตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเนี่ยมีความสำคัญดังนั้นเราจะต้องนั่งให้ถูกนะคะก็คือกลับไปดูท่าที่หนึ่งว่าเหยียดลักษณะไหนนั่งยังไงก่อนนะคะเบื้องต้น ท่าสุดท้ายท่าที่สี่ตรงนี้เนี่ยจะเน้นการยืดบริเวณขานะคะดังนั้นเดี๋ยวเราจะค่อยๆเหยียดด้านขวาออกไปก่อนนะคะหลังเหมือนเดิมนะคะเราจะต้องยืดขึ้นโน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยเหยียดขาไปนะคะแล้วเปิดบริเวณขาต้นขาให้ออกเหมือนเหมือนเปิดออกนะคะเพราะว่าตรงนี้บริเวณขาหนีบจะมีเส้นประสาทหลอดเลือดวิ่งผ่านระหว่างขากับลำตัวเป็นจุดสื่อสารกันพูดง่ายๆนะคะเราถึงต้องเปิดออกนะคะกางนิ้วเท้าหายใจเข้าเหยียดกางไปนะคะนับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะแล้วกระดกปลายเท้าขึ้นนะคะแล้วแบะออกเวลากระดกปลายนิ้วเท้าขึ้นเนี่ยให้ใช้ความรู้สึกไปสั่งการที่นิ้วก้อยให้กระดกหาตัวเรามากที่สุดนะคะ แล้วนับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ แล้วค่อยๆหมุนปลายเท้านะคะเหมือนเขียนเลขศูนย์ด้วยปลายนิ้วเท้านะคะทวน ตามเข็มสามทีทวนเข็มสามทีนะคะ หรือบางท่านถนัดจะทำทวนเข็มหรือตามเข็มก่อนเอาตามที่ท่านถนัดเลยเราอาจจะยกลอยจากพื้นเล็กน้อยนะคะให้ท่านรู้สึกว่าสามารถค่อยๆหมุนได้นะคะแล้วก็เป็นการพักขาเล็กน้อยท่าบริหารท่านี้นะคะท่าเหยียดขาตรงนี้เนี่ยจะช่วยได้หลายเรื่องเลยตั้งแต่เพิ่มกล้ามเนื้อบริเวณเข่านะคะแล้วก็ช่วยในการปั๊มปิ้งหรือว่า ลดหลอดเลือดหลอดเลือดขอดนะคะก็คือปั๊มเอาเลือดดำกลับเข้าสู่ส่วนกลางของลำตัวแต่เห็นไหมคะว่าทำไมเราบอกว่าเราเพิ่มแต่ขาแต่ท่าบริหารของดุลยภาพบำบัดเราจะไม่ใช่บอกว่าทำแต่ขาตัวไม่ต้องสนใจนะเห็นไหมคะเราต้องประกอบตัวให้ดีก่อนเพราะสุดท้าย สิ่งที่มาสั่งการกล้ามเนื้อขา มาจากสมองกล้ามเนื้อขาต้องสัญญาณสมองสั่งผ่าน เส้นประสาทลงมานะคะผ่านไขสันหลังตั้งแต่คออกสะโพกแล้วถึงมาแตกแขนงตรงสะโพกลงมาผ่านขาหนีบไปถึงกล้ามเนื้อขาดังนั้นถ้าท่านไม่ทำให้เส้นทางสัญญาณไฟฟ้าค่ะพูดง่ายๆตั้งแต่ศีรษะลงมาให้ดีก่อนนะคะท่านไปเน้นแค่ขาอย่างเดียวเนี้ยนะคะก็ได้ limit แค่ตรงนั้นนะคะเช่นเดียวกันการปั๊มเลือดเลือดขอดให้กลับนะคะ เลือดก็ต้องผ่านขาหนีบนะคะแล้วต้องปั๊มต่อๆกลับไปที่บริเวณส่วนกลางของลำตัวนะคะตรงนี้ ดังนั้นจึงต้องสัมพันธ์กันหมดตั้งแต่ศีรษะจรดเท้านะคะ
จากที่ ข้างๆเก้าอี้นะคะ แล้วค่อยๆเหยียดขาขวาออกข้างลำตัวเล็กน้อย โดยใช้ส้นเท้าแตะที่พื้น ปลายนิ้วเท้าทั้งห้านะคะกางออก อันนี้ก็หายใจปกตินะคะ นับหนึ่งถึงสิบ ใช้ปลายเท้ากระดกขึ้นเข้าหาตัวแล้วค่อยๆเบนไปทางนิ้วก้อยเล็กน้อย นับหนึ่งถึงสิบ ค่อยๆวาดเลขศูนย์ห้าครั้งค่ะ ช้าๆนะคะ ทวนตามเข็มนาฬิกาห้าครั้ง แล้วค่อยๆทวนเข็มห้าครั้ง เก็บเท้านะคะ เหยียดข้างซ้าย ปลายเท้าซ้าย กดลงนะคะ กางนิ้วเท้า ใช้ส้นเท้าแตะที่พื้น นับหนึ่งถึงสิบ กระดกเข้าหาตัวแล้วค่อยๆเบนไปทางนิ้วก้อย นับหนึ่งถึงสิบ ใช้ปลายเท้าวาดเลขศูนย์นะคะ ตามเข็มนาฬิกาห้าครั้ง แล้วค่อยๆทวนเข็มห้าครั้ง